สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มักตัวเลขทั้งหลายนะคะ ผู้ที่มักเสี่ยงโชคนะคะ มื้อนี้ Daeng รัศมีวิถีบ้านๆ สิพามาเบิ่งนะคะ ตัวเลขที่แดงไปหามาได้นะคะ จากอาจารย์ต่างๆ นะคะ อาจารย์ต่างๆ เพิ่นว่ามีเลขดี เลขติด เลขติด เลขดังนะคะ ว่ามีตัวใดแน่นะคะ มื้อนี้แดงสิพามาวิเคราะห์นะคะ ซึ่งก็สิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ 28 แล้วนะคะ สิพามาเบิ่งนะคะ ซึ่งอาจารย์เพิ่นก็ไปเบิ่งมาหลายคนนะคะ คนนี้ อาจารย์คนนี้เพิ่นก็บอกมานะคะ อันดับแรกเลยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์คนที่หนึ่งเนาะค่ะ อันนี้คืองวดประจำวันที่ 30 ธ.ค. 65 เนาะจ้ะเนาะ งวดนี้เนาะ ของงวดวันที่ 30 ที่สิฮอดนี่นะคะ ว่ามีตัวใดแน่นะคะ ซึ่งกับอาจารย์ที่เด็ดนะคะ แดงไปถามมาแล้วนะคะ อันนี้ตั้งชื่อให้เพิ่นเนาะ อาจารย์หยังวะติ อาจารย์นก นี่ตั้งชื่อให้เพิ่นเลย อาจารย์นก โดยอาจารย์นกเพิ่นให้ตัวใด เพิ่นว่า อาจารย์จ้า เลขมีตัวใดแน่คะ ว่าซั่น เพิ่นเลยว่า เลขติดของสันมีอยู่แบบนี้เด้อ นี่ของอาจารย์นกนะคะ ก็สิมี เพิ่นบอกว่าเลขติดเพิ่นมีอยู่ เลข 5 เลข 6 เลข 8 แล้วก็เลข 9 เพิ่นว่าเนอะ นี่ของอาจารย์นก เบิ่งกันง่ายๆ เลยจ้ะ นี่ของอาจารย์นกเด้อจ้ะเด้อ นี่คือของอาจารย์นก ของอาจารย์นก เลขติดเพิ่นงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 65 ของเฮานี่ เลขก็สิมีเลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 9 นี่ง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆ นะคะ ง่ายๆ นะคะ นี่ของอาจารย์นกนะจ๊ะ เอามาเบิ่งอีกของผู้หนึ่งนะ เลขติดของอีกผู้หนึ่ง ของอีกผู้หนึ่ง อันนี้ 30 คือกันเนาะ 30 ธ.ค. 65 คือกัน อันนี้อาจารย์คนนี้เพิ่นบอกว่า เลขเพิ่นติดหยัง เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นติด 3 ติด 4 เลขติดเด้อนี่ เลขติดบ่แม่นมานำกันเด้ หรือบางครั้งมันอาจจะมานำกันก็ได้ เลขติด ซึ่งงวดเมื่อกี้นี่เพิ่น งวดวันที่ 1 ธ.ค. หั่น 65 หั่น เพิ่นบอกว่าเลขมีติด 1 นี่เลขเพิ่นติด 1 ได้มาเลยนะคะ ได้มาเลยนะคะ เลขติด 1 ว่าซั่น เพิ่นว่า เลขวันที่ 1 ธันวานะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นมีติด 1 แล้วก็ติด 3 เลขเพิ่นมันก็ติดเนาะ เลขติดเนาะค่ะเนาะ เลขติดเพิ่นว่านี่ งวดนี้ งวดนี้ งวดนี้เพิ่นว่ามี 3 กับ 4 นะ ได้อาจารย์หนึ่ง ได้อาจารย์หนึ่งล่ะเนาะ โอ้ ได้สองอาจารย์แล้วเนาะ มาเบิ่งอาจารย์ที่สาม อาจารย์ที่สามจ้ะ อาจารย์ที่สาม งวดประจำวันที่ 30 คือกันจ้ะ คือเก่าจ้ะ อาจารย์นี่ให้ชื่อเพิ่นว่า อ๋อ ทิน ทินพาโชค อาจารย์ทินพาโชค พาโชคพาหมานนะคะ อาจารย์ทินเพิ่นว่า เลขเพิ่นงวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าคือกัน งวดเมื่อกี้นี่ เลขเมื่อกี้นี่เลขเพิ่นก็ติด เพิ่นก็ได้เลข 1 นะ งวดเพิ่นเมื่อกี้นี่ บาดนี้เพิ่นก็มีฝันตื่มอีกเด้อ งวดเมื่อกี้นี่ งวดเมื่อกี้นี่มี 1 มี 6 มี 0 เลขเพิ่น มี 1 มี 6 มี 0 บาดนี้ เพิ่นละฝันว่า เห็นเขาเข็นเด็กน้อย เข็นเด็กน้อยไปทางเทิงพุ้นล่ะ แล้วก็โง่คืนมาว่าซั่น ก็พยายามถามเพิ่นอยู่ แดงก็พยายามถามเพิ่นว่า อาจารย์ อันเด็กน้อย อันผู้เข็นเด็กน้อยนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จัก เหลียวบ่เห็นว่าซั่น เหลียวบ่เห็นว่าซั่น อันนี้งวด บาดนี้งวดนี้ งวดวันที่ 30 นี่เนาะ งวดวันที่ 30 นี่ สิเป็นจังใด 65 30 65 นี่เนาะ งวดวันที่ 30 นี่เพิ่นก็ยังว่ามีอีกนะคะ มีติดเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 4 เด้อจ้าเด้อ มีติดเลข 2 กับเลข 4 บัดนี้ เพิ่นยังมีฝันอีกเลยนี่ อาจารย์นี่ เพิ่นยังฝันตื่มอีก มีคักๆ เพิ่นว่า เข้าคักๆ เลขหลักเพิ่นบ่ฮู้คือกันนะคะ บ่ได้ถามหม่องนี้ ถามแต่เลขติดเพิ่นมานะคะ เลขติดเพิ่นมานี่ล่ะ สามตัวนี่ล่ะ เลขติดเพิ่นนะจ๊ะ บาดนี้เพิ่นยังฝันอยู่ว่า บาดเพิ่นแล้วว่า ข้อยละฝัน ฝันว่าได้อันร้านนั่น ร้านใหญ่ๆ ร้านค้าใหญ่ๆ น่ะ เพิ่นละจ้างข้อยไปขึ้นไป จ้างข้อยไปจัดของอยู่ชั้นที่สองพุ้นแหม เพิ่นว่า ชั้นทางเทิงพุ้นน่ะ ว่าซั่น ชั้นทางเทิงพุ้น ว่าซั่น บ้านหลังใดล่ะ ว่าซั่น เพิ่นละซี้ไปนะ ร้านค้าร้านใหญ่ๆ นั่น บ้านนั่น ไปถามเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่น เพิ่นละว่า เอา เห็นบ่คะ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่อันที่ว่าเพิ่นไปทำงานน่ะ นี่ เอาไหม เอาไหม ก็มีเลขหยังแน่วะติ กาก็บ่ถืกเนาะ อาจารย์ใหญ่กาบ่ถืก อ๋อ นี่ นี่จ้า นี่เป็นจังไดคะ นี่ ตัวนี้บ้านเลขที่ อันนี้เลขที่ที่เพิ่นฝันเห็น เลขที่ที่เพิ่นฝันเห็นจ้า เลขที่ที่เพิ่นฝันเห็นเด้นี่ ของอาจารย์นี่ว่า เพิ่งอาจารย์นั่นงวดที่แล้วนั่น เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้เลข 1 แล้วก็เพิ่นฝันเห็นว่ามีคนเข็นเด็กน้อย เข็นเด็กน้อยสองคนไปขึ้นไป แล้วก็โง่ขึ้นมา เพิ่นว่ามันละออก 1 ข้างล่างเนาะ แต่ว่างวดนี้จักสิเป็นจังไดนะคะ มีเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 4 นะคะ มีสามตัวนี่ของอาจารย์นี่นะคะ ซึ่งเฮาก็เอาไปเทียบกันเนาะจ้ะเนาะ เอาไปเทียบกัน ว่าเลขมันมีตัวใดแน่ นี่ของอาจารย์นกนี่ก็บ่พลาด เพิ่นว่าบ่พลาดคือกัน เลขติดเพิ่นนี่ก็บ่พลาด เลขติดเพิ่นนี่ก็บ่พลาด เพิ่นว่า งวดเมื่อกี้นี่ก็บ่พลาด บ่พลาดจักอาจารย์ ซึ่งยังมีตัวเลขพิเศษอีกบัดนี้ เลขพิเศษ เลขพิเศษ พิเศษ เลขประจำตัวของแดงเองนะคะ เลขประจำตัวของแดงเองนะคะ เบิ่งงวดนี้ว่าอันสิเป็นจังไดนะคะ แนมซอยกันนะคะ นี่เขาเอิ้นว่าเลขแนม เลขแนม มี เลข 7 เลข 8 1 0 แล้วก็ 4 นี่ เลขติด เลขติดของแดงนะคะ เลขติด เลขประจำตัวของแดง มีห้าตัวนี่แหละจ้ะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ มีคนแนะนำว่า มีอาจารย์พิเศษ เห็นไหมคะ นี่เด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ ตัวเลขโชคหมานนำกันนะจ๊ะเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปสรุปเลขติด เลขเด่นอาจารย์ดัง เลขเด่นอาจารย์ดังนะคะ ของแต่ละคน แดงรัศมีไปหามาฝากนะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกคนได้โชคๆหมานๆ ซึ่งตรงมันกะเลขธูปของเฮาก็มี 195 เนาะ เฮาเบิ่งไปแล้วงวด วันก่อนๆ หั่นนะคะ ว่ามันสิมาจังใดนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชม อย่าลืมกด กดนิ้วโป้ง กดหัวให้นำแหน่เด้อค่ะ แล้วก็กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นของแดง ช่องของ Daeng รัศมีนำเด้อค่ะเด้อ ซึ่งขอให้ทุกคนร่ำรวย ร่ำรวย ให้มีเงินทองล้นเหลือใช้ในปีใหม่นี้และก็ปีต่อๆ ไปนะคะ ขอให้ร่ำรวยทุกคน โชคหมานทุกๆ คนค่ะ สวัสดีค่ะ